สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันอันนะคะ อันติดเกตเอ็นนะคะ วันนี้นะคะอันเอาอัลติสมาถ่ายให้พี่ดูอีกหนึ่งคันนะคะพี่ๆขาคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถเกรด A ที่ทางเราคัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆรถปี สิบแปด นะไมล์การใช้งานวิ่งไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าเกรด A มากๆนะคะ คัดมาเรียบร้อยนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆขาคันนี้สีดำแท้จากโรงงานเลยนะคะ ประวัติศูนย์สำนักงานแค่มือเดียวเช็คได้เลยนะคะ วันนี้อันอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่หนึ่งนะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เลี้ยวซ้ายลงสะพานมาขับตรงมานิดนึงจะเจอเจอบริษัทเราเลยพี่ๆ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากมาดูรถได้ด้วยตัวเองนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ที่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ขับตรงเข้ามาหรือว่า search บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะขึ้น เลขที่ปลายทางให้เลยนะ และพี่ๆสามารถกดใน map มาได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่มาดูไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เรียนเชิญนะคะ ให้พี่ๆดูคลิปนี้นะคะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวอันถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พี่ๆคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะโฉม Minor Change ปี สิบแปด นะคะ ราคาของเรานะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะพี่ๆ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปดูตัวรถกันบอกก่อนนะคะ ว่าเพชรยนต์ของเราเนาะเปิดทำการมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ พี่ๆเราขายเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะคะ อัลติสของเราทุกคันนะคะ เป็นรถประวัติศูนย์สำนักงานแค่มือเดียวเช็คประวัติได้ทุกระยะตัวรถเลยนะคะ วารันตีให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะพี่ๆ คันนี้ประวัติศูนย์จากโรงงานเลยนะ มาดูนะคะในส่วนของตัวรถเลยนะ บอดี้เดิมข้างๆนะคะ คันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้วารันตีให้เลยว่ารถเกรด A แน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันคมของตัวรถนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยลักยิ้มแม้แต่อย่างเดียวนะคะ ตัวโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้มาเป็นหลอดโปรเจคเตอร์อ่ะโคมไฟด้านหน้าขออภัยนะคะพี่ๆได้มาเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะพี่ๆขาได้มาเป็นฮาโลเจนเนาะตัวนี้เขาจะเป็นโฉม minor change ก็ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะคะ ไม่ใช่ตัว new เนาะพี่ๆคันนี้นะคะ เป็นหลอดฮาโลเจนมานะโคมไฟด้านหน้าใสๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนะคะไฟเลี้ยวนะแยกมาแล้วต่างหากนะคะ มี daytime running light มาให้ด้วยนะ โคมไฟใสๆนะคะ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะคะ กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะสองเส้นตัว U แบบนี้นะคะ แบตทุกอย่างติดอยู่ปกตินะ สเกิร์ตด้านล่างไม่มีร่องรอยนะคะของการถูกเฉี่ยวชนมานะคะ สวยๆ ใสๆเลยคันนี้นะคะ สภาพมือสองป้ายแดงนะคะพี่ๆดูนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตรงนี้เนาะช่องระบายอากาศนะคะ แข็งแรงทนทานใช้ได้เลยนะ ป้ายทะเบียนนะคะ พี่ๆจะได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะเจ็ดกไก่ถอถุงนะคะสี่เก้าสามหนึ่งกรุงเทพมหานคร คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับสีดำของเราไม่ได้มาบ่อยนะคะพี่ๆมาเร็วไปเร็วมาก คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัวจีนนะคะโฉมไม่ได้เชนปี สิบแปด มาดูนะคะกันต่อในส่วนของแม็กนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ อันลอยลมดำอันลอยหน้าเงาเลยนะคะ สวยๆนะ คันนี้นะคะขอบแม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้ยางดันลอปเนาะ เดี๋ยวอันดูปียางให้นะคะ ยางดันลอปน่าจะปี ยี่สิบสอง ดันลอปปี ยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นออกไปใช้งานเลยนะคะ แม็กแท้เดิมนะจากโรงงานยางปีใหม่ๆ ดอกยางเยอะๆอย่างนี้ เอาออกไปใช้อีกได้ปี สอง ปีเลย พี่ๆดูในส่วนของซุ้มล้อนะคะ บอกเลยว่าแท้เดิมจากโรงงานแน่นอน ไม่มีตัดต่อตัดตอนนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆไม่มีตัดมาแน่นอนพี่ๆค่ะคัสซีเดิมนะ รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาวารันตีให้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะ อยากมาดูรถได้ด้วยตัวเองนะคะ อันเรียนเชิญให้รีบมาเลยสำหรับคันสีดำสำหรับใครที่ชอบสีดำนะคะ ทูโทนแบบนี้นะพลาดไม่ได้เพราะว่าคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ พี่ๆมาเร็วต้องไปเร็วแน่นอนนะ สำหรับกระจกบานข้างหน้านะคะ เป็นแท้เดิมจากโตโยต้านะคะพี่ๆคันนี้นะคะ กระจกบานหน้าน่าจะติดฟิล์มมาที่ สี่สิบ นะคะ ขออภัยพี่ๆนะคะ เมื่อกี้มีสายโทรเข้านะคะ กระจกนะคะพี่ๆขาพับปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาในตัวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาดูนะกระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าทั้ง สี่ บานเลยนะคะ คันนี้นะคะมีกันเสียงแจ้งเตือนกันขโมยให้นะคะพี่ๆดูภายในกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ก็จะสวยๆมาแบบนี้เลยนะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ พี่ๆขาเดิน stitching ได้มาสีขาวเนาะอารมณ์ก็จะแบบคุมโทนนะคะ สีเบจนะคะ ตัดกับสีดำนะ อารมณ์แบบมินิมอลนะคะพี่ๆมาดูในส่วนของหัวน็อตนะคะ จุดสำคัญสำคัญนะ หัวน็อตนะคะ ประตูนะ เดิมๆคมๆแบบนี้ warranty ให้อีกเสียงหนึ่งนะคะ ว่ารถไม่เคยมีประวัติโดนชนมา หัวน็อตไม่เคยถูกงัดแงะถูกไขนะคะ ไม่ร้อนจากฐานเดิมนะคะ ไม่ลอยขึ้นมาจากฐานเดิม warranty ให้เลยว่ารถเกรด A แน่นอน พี่ๆดูนะคะ ในส่วนของน็อตนะ ซุ้มเสา B นะคะ ด้านล่างซุ้มประตูนะคะ ฝั่งด้านผู้โดยสารเนาะฝั่งด้านผู้ข้างคนข้างคนขับนะคะ warranty ให้เลยว่าเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน ตัวเพจนะคะ เพจแท้เพจเดิมจากโรงงานพี่ๆขาเพจไม่มีร่องรอยของการถูกโป๊สีทับ แสดงว่ารถไม่เคยโดนชนมานะคะ ถ้ารถเดินเคยโดนชนนะคะ เขาจะมีการทำสีนะคะ แล้วเพจตรงนี้นะคะจะถูกสาดสีทับนะ มันต้องมีร่องรอยของการสีปนเปื้อนมาเนาะแต่นี่เพจแท้เพจเดิมไม่มีแน่นอน รับประกันเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ รถเดิมแท้ไม่มีตัดต่อตัดตอนนะ พี่ๆมาดูในส่วนของซุ้มประตูนะเสาเสา A นี่นะคะ ให้พี่ๆดูเลย หัวน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะคะ วารันตีให้เลยว่ารถเกรด A แน่นอนนะคะพี่ๆนี่ ฝั่งประตูนะคะไม่มีการยืดหยุ่นได้ดีนะอ่าคันนี้ประตูไม่ไหลนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีนะ รถแท้รถเดิมนะคะ ไม่เคยโดนชนมาไม่เคย งัดแงะนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันวารันตีให้อีกเสียงหนึ่งเนาะพี่ๆมาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะ สภาพสวยงามนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีร่องรอยของการใช้งานค่ะพี่ๆขาแต่ไม่มีรอยแตกขาดแตกร้าวแต่อย่างใด วารันตีให้เลยนะ สวยงามจริงๆนะคะ เราถ่ายให้ดูนะ อุปกรณ์มาครบเซตนะคะ ไฟฟ้าภายในใช้ได้ทุกอย่างนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้สองจุดเลยด้านหลังนะคะ สามารถชาร์จแบตได้นะ ผู้นั่งโดยสารด้านหลัง มาดูนะคะทางด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ชุดไฟท้ายของเขามาเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ไฟเบรกทับทิมนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ติดอยู่ภายในตัวรถฝั่งนู้นนะ คันนี้นะสวยๆเลยนะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ แบตโลโก้ทุกอย่างติดอยู่นะคะ ตำแหน่งเดิมๆไม่มีชำรุดสูญหายนะ กระจกนะคะเป็นแท้เดิมจากโตโยต้านะคะ คันนี้ไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงนะคะ พี่ๆเปิดขึ้นไปนะ อ่ะตัวฝากระโปรงนะคะ ด้านท้ายเนาะชุดเก็บสัมภาระห้องเก็บสัมภาระของเรา ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ พี่ๆบรรจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะมาดูหัวน็อตจุดสำคัญสำคัญ รถแท้เดิมนะคะ หัวน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขนะคะ นี่ไฟแท้เดิมไทยคอโต้นะคะ ด้านหลังนะ ทุกอย่างนะคะเป็นแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ คันนี้สวยๆเลยสปอตเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆนะคะ รถเข้าใหม่เนาะมีฝุ่นไม่น่ามีปัญหานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะ นี่ดูสปอตเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้คีบโรงงานจากโรบอทนะคะ นี่หัวน็อตนะคะตรงอ่าด้านท้ายนะคะ จิกซีลท้ายให้ดูด้วยนะคะ ซีลแท้ซีลเดิมจิกเข้าแบบนี้รถไม่เคยมีประวัติโดนชนไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยตัดต่อมานะ นี่นะคะฉนวนกันความร้อนก็ใช้งานได้ปกติเลยทุกอย่างพี่ๆค่ะดูหัวน็อตนะ วารันตีให้ว่ารถเกรดเอนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเป็นคันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท อยากผ่อนสบายๆเบาๆเนาะสำหรับรถนะคะอัลติสเครื่อง หนึ่งจุด หก จี นะ ปีนี้นะคะปี สิบแปด รถปี สิบแปด นะ ปีนี้ปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รถ หกเจ็ด ปีนะคะ ผ่อนสบายๆแบบนี้สวยๆเลย ไปดูภายในกันนิดนึงค่ะ เปิดม่านนะคะ แผงประตูนะของเขาจะคุมโทนมาด้วยสีดำตัดกับสีเบจนะคะ นี่ ชุดนะคะแผงประตูฝั่งทางด้านนี้นะคะ เป็นปรับออโต้นะคะพี่ๆด้านผู้ขับนะ กระจกสามารถปรับออโต้ได้ทั้งสี่บานเลย นะ เดี๋ยวอันพาดูด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูตัวไมล์การใช้งานนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกัน นี่ชึ่งเดียวติดเลยพี่ๆ มาดูนะคะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะ ลมแอร์เย็นสบายนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นอับแต่อย่างใดนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้เดิมจากโรงงานประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ คันนี้สวยงามมากนะคะ ประวัติศูนย์แท้แน่นอนเช็คได้ทุกระยะตัวไมล์เลยนะ รถนะคะคันนี้นะคะลำโพงมีมาให้ หก จุดเรียบร้อยนะคะ แอร์แบ็กอีก เจ็ด ลูกนะพี่ๆ กระจกนะคะ ด้านข้างเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็น push start นะ ลมแอร์เย็นสบายนะคะ หน้าจอนะคะสามารถเล่นได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ วิทยุนะคะฟังได้ทุกคลื่นเลยนะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง เล่นได้เนาะ ตัวนี้เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ มาเป็นแอร์อนาล็อกแบบปรับระดับนะคะพี่ๆ คันนี้มีล็อกล้อกันล้อสะบัดมาให้นะคะ ปุ่มกดไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นอ่า power outlet นะคะ พี่ๆค่ะ สามารถชาร์จได้เนาะ เราหา outlet มาเสียบนะคะ ก็ชาร์จได้อีกหนึ่งตำแหน่ง เกียร์อัตโนมัตินะคะ จับคู่มากับ ซี วี ที เจ็ด speed ช่องตรงนี้สามารถเก็บสัมภาระได้ โทรศัพท์เก็บได้เนาะ นี่เกียร์อัตโนมัติจับคู่มาแล้วกับ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะ ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เครื่องก็ค่อนข้างแรงนะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G เนาะ ประหยัดน้ำมันในระดับกลางๆนะคะ ตำแหน่งเบรกมือนะคะ ตรงนี้นะ นี่โอบรับสรีระ อ่าเบาะโอบรับสรีระนะคะ เบรกมือใช้งานได้สบายๆนะ ช่องเก็บแก้วน้ำนะคะ ช่องวางแก้วน้ำเนาะ ช่องเก็บสัมภาระมีให้นะคะ สองชั้นเลยนะ สามารถวางของได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเก๊กลางตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นคู่มือการใช้งาน ภาษีพรบนะคะ สำเนาตัวรถนะคะ ให้เก็บไว้ในส่วนของตรงนี้เนาะ ออกไปก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งต่อเองให้เสียเวลานะคะ สำหรับคันนี้นะ ไฟในห้องโดยสารนะคะ นี่รถเข้าใหม่นะคะ เรายังไม่ได้ปรับสภาพเนาะ ใช้งานได้ปกติสวยๆ พี่ๆท่านใดอยากผ่อนนะคะ เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดสอง ศูนย์หกหนึ่งหก นะคะอ่าขออภัย ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดแปดสอง ศูนย์หกหนึ่งหก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่งเก้า แซด นะคะ โทรมาติดต่อสอบถามอันอันได้นะคะ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ พี่ๆมาอยู่กันที่ห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวอันถ่ายให้ดูเลยนะ ความสะอาดของเครื่องยนต์นะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าเนาะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี Duo วี วี ที ไอ นะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ เช็คแล้วนะคะ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะคะ น้ำมันของเหลวนะ ก่อนออกรถกระทางเรานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ เราเปลี่ยนเราดูแลให้นะคะ พี่ๆ ถ้ามันดำนะคะ เสื่อมสภาพนะคะ นี่สีมันจะเปลี่ยนเป็นดำข้นๆแบบนี้นะคะ เราเปลี่ยนให้นะ ก่อนออกรถกระทางเราไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆดูหัวน็อตนะ พี่ๆหัวน็อตแต่ละจุดนะคะ จุดสำคัญสำคัญเนาะ เดี๋ยวอันไล่ให้ดูเลยนะคะ ถ้าอันไหนที่มันเสื่อมสภาพนะพี่ๆเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนให้นะ มาดูกันก่อนนะคะ ฝั่งนี้นะหัวน็อตนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนประวัติศูนย์เช็คได้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่น็อตตัวเดียวนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้านี่แท้เดิมไทยคอตโต้นะคะ ตรงคานสปอตเม็ดอาร์คสวยๆเรียงกันแบบนี้นะคะ ประวัติศูนย์แน่นอนพี่ๆขาสามารถเช็คได้เลยนะคะ คันนี้ warranty อีกคันหนึ่งนะคะหัวน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะ คันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งเนาะสำหรับอาร์ติสเข้าใหม่ของเรานะคะ เอามาถ่ายให้ดูแบบนี้เลยนะ ฝั่งอ่าฝากระโปรงนะคะขึ้นไปเลย สวยๆ อันจิกซีลให้ดูนี่ซีลแท้ซีลเดิมจิกเข้าๆแบบนี้ การันตีให้เลยว่ารถเกรด เอ พี่ๆขาซีลเดิมๆนิ่มๆแบบนี้เนาะสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเรียงตัวกันสวยๆคีบ robot จากโรงงานเดิมแท้แน่นอนพี่ๆนี่มอกนะคะ การันตีให้มอกเดิมแท้นะคะฉนวนกันความร้อนพี่ๆดูใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ตรงฝากระโปรงเนาะฝากระโปรงต้องบอกเลยว่าไม่มีการถอดการแงะเปลี่ยนนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงาน สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะคะ แห้งสนิทนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมออกมานะคะพี่ๆคันนี้นะคะ อีกคันหนึ่งที่อันแนะนำนะ สวยๆสำหรับ Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ ตัว G เนาะสี่สูบเลยนะคะพี่ๆห้องเครื่องสะอาดมากนะคะ ก่อนออกรถกับทางเราไม่ต้องเป็นห่วงแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเราเช็คให้นะคะ พี่ๆออกไปต้องพร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ รถปี สิบแปดโฉม minor change ราคาเต็ม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน พี่ๆค่ะ คันนี้ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย เรายังมี W Smart นะคะ บริการหลังการขายให้ หนึ่ง ปี แถมให้ฟรีๆไปเลยออกไปพร้อมใช้งานกัน ฝากไว้ด้วยคันนี้พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมทักไลน์และโทรมาได้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาปรึกษาอันได้เลยนะ ปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยคันนี้ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีรถดีๆสวยๆมาแนะนำอีกคันนะคะ อันจะมาถ่ายให้ดูเนาะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีค่ะ